สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาดามนะคะเด้อ มื้อนี้สิพาลูกชายหล่าเนาะ เอาอาหารไปให้เจ้าหลงนะคะ นางกาหลงนะคะ ไปเล่นเป็นหมู่นางกาหลงพร้อม โอ้ยพี่น้องนะ บักม่วงป่าค่ะ ต้นบักม่วงป่า แล้วก็มะม่วงป่าเต็มต้นเลยนะคะ เต็มต้นเลยมะม่วงป่าน่ะ เออเนาะ จ้ำแจ่วเด้พี่น้อง นี่บ้านเฮา โอ้ย ถนน ถนน โอ้ยลูก ป่าบ้านเฮาก็เหลือน้อยลงทุกทีแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ย้อนทำไร่ทำนาทำสวน แล้วก็บุกเบิกป่าเนาะค่ะ แต่โอ้น่า โอ้น่า เขาหาปลาเห็นไหมน่ะ โอ้ คนกำลังหาปลาจ้ะ โอ้ น่ะ มีเฮือ มีหยัง อันนี้ค่ะ น้ำก็ลดน้อยลงทุกทีแล้วนะคะเนาะ ปุ่นหมาน้อยปุ่น มาเด้อ ถ้าจะกินอันนี้เด้อ สิแบ่งกับข้าวให้ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ น้ำก็ลดลงทุกที่แล้วค่ะ ลดลง ลดลงแล้วนะ หมาน้อยก็หากิน โอ้ จอดกันยากบัดนี้ อยากให้หมาน้อยได้กินเนาะ เบิ่งเด้อ ธรรมชาติบ้านมาดามค่ะ พุ่นนกกระยาง นกกำลังบินไปวิวค่ะ มากินยี่บ่า มาแม่ เร็ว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  แล่นหนีจ่อย โอ้ย ว่าสิถิ่มไว้อยู่นี่ บัดได้แต่ถิ่มมาละเบ้อ คนมาอีกตัวหนึ่งพุ่นน่ะ มาแม่ มาแม่ โอ้ย แล่นปะมาดามเบิด เขาบ่คุ้นเคย มา มา อะ เด็ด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  มาเร็ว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  มาแม่ มาแม่ ปาด คือเอิ้นมากินข้าว เจ้าก็แล่นหนีจ่อย โอ้ย ตาย บ่ได้กินจ่อย โอ้ยเนาะ พวนทางนี้ก็ได้ เสียใจเธอมาคนเดียวนะคะ เธออย่าเก่งนะคะนะ ขี่เฮือหาปลาจ้าพี่น้องจ้า นั่นเรือหาปลานะคะเนี่ย ก็มีงัวมีควายอยู่ฝั่งพุ่นค่ะ โอ้ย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  โอ้ เด้อ ไปเฝ้าไปเฝ้าไป มันสิค่ำลูก มันสิค่ำเนาะ ไปหากาหลงก่อน ป่านี้กาหลงสบายดีไหมนะ ธรรมชาติบ้านเรานะคะ อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยกองเด้อค่ะเด้อ จะเป็นอยู่แถวหลังๆ บ้านมาดามนี่แหละค่ะ โอ้ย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  ขี้ควายขี้งัวก็หลาย แต่วันนี้ควายบ่ค่อยมาปานใดจ้ะ เนาะ ก็ขี่ไปเรื่อยๆ โอ้ย ยอดซับบัดเชิด ว่าได้ ว่าได้ ตอนนี้ก็ใกล้จะพลบค่ำนะคะ เด้อน่ะ นั่นเด้อบรรยากาศ แสงแดดที่แผดเผา บ่ปานใดค่ะ โอ้ย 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 จับ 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 ว้าย ลูกชายข่อยก็ได้ ปกติจะมาด้วยกันสามตัวนะคะ สามตัวนี่ข้างหลังอีกสองนะ แต่วันนี้ก็ขออนุญาตลูกทั้งสองตัวอยู่ที่บ้าน พาน้องไปค่ะ บ่เอาเอื้อยไปนำ เอื้อยดื้อ ฮ้องวายๆ อยู่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง ถ้าได้มานะ บวกควายค่ะ บวกควายหลายอยู่ เวลาควายอันยามเป็นอันมีนามีหยังควายมันก็สิลงเนาะ เป็นหม่องบวกควาย เออ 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 ถนน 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 เอา ชึก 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 เออ ไป เราไปต่อกันเลย สองข้างทางมีแต่ป่าแล้ว ป่าบ้านเราก็เหลือน้อยลงทุกทีนะคะพี่น้องคะ นี่ก็ทางป่าทางไฮ่ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเนาะ จักสิว่าแนวใดล่ะ บ้านเฮา อันนี้มาทางนี้เลยนะคะ มาสายอ่าง อึ๊บ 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 โอ้ นี่มาแวะทางนี้ค่ะทุกคน โอ้ ตกสระนี่ละเรียบร้อยเลยบัดนี้ นี่ค่ะเด้อ ถนนหนทาง พาลูกไปเที่ยวนะคะ เดี๋ยวจะถึงบ้านกาหลงเลยเด้อ อีกนิดนึง โอ้ย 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 ชึกชัก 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 โอ้โอ้ ถนนบ่เรียบค่ะ ถนนเขาไม่เรียบนะคะ โอ้ นั่นหม่องดักปลาค่ะ จะถึงบ้านกาหลงแล้วอีกนิดนึง ว้าย ลูกเอ้ย นี่ ถนนนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่นะคะเด้อ เบิ่งเด้อ ป่าเฮาก็สิเบิดย้อนทางถิ่มแม่นแล้วค่ะ ก็เป็นฟืนละบัด เบิ่งดู พวน ยามตะวันสิแลง ตะวันแลงๆ ค่ะพี่น้อง โอ้ย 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 ถนนนี่ชึกชัก ชึกชัก ชึกชักเลยตอนนี้เลย นี่ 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 โอ้ย สบายดี ผลงัวน้อยเพิ่น มาแล้ว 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 บ้านกาหลงนะคะ บ้านชายโสด บ้านชายโสดอยู่นี่ค่ะ พวกชายโสดกำลังเฮ็ดหยังบุนี่ ไหนใส่กาหลงอ่ะ กาหลงมาเลยบ่ มาเพียเด้ มือหืมแล้ว มัดมือหืมเลย ที่มาท่าตารอด นี่ นี่กาหลงมาแล้ว กาหลงมาแล้วเด้อ นี่ โอ้ ไปไปเลยนะ เท่าบอดเจ้าเนาะ มาเด้อ มาเด้อกาหลง ใส่มาเบิ่ง นี่หากาหลงเด้อ แม่ อันนั้นดวงก็สุดไหน แม่เอ้ย แม่ตัวไหนหา ดูแม่เลย แม่กาหลงที่ไหน โอ้ย มากาหลงคือน้อยแท้มื้อนี้ ตัวหมอ น้ำเงินกาหลงแม่แต่แม่ใส่กี่แม่ ไก่กลับกา ฮะ ปอลงกาหลง ติดอ่ะ นี่ นี่ ฮะ มาแล้วกาหลงมาแล้วนะคะ นั่นคือกาหลงเดินนะ เออ มาหาแล้ว มาเดินมาหา ต้อยต้อยต้อย แล้วมีอาหารให้กินนะคะ วันนี้ เฮ้ย อยากลงอยู่บ่เนี่ยนะ แปด ปวด ต้อยอยากเป็นมิตรภาพ มา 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 อยากลงใช่ปะ ย่านหมาใหญ่กัด อันนี้มีของคนนะคะนี่ มีกระเทียมนี่นะ แล้วก็นี่เป็นขนมนะคะเนี่ย เอ้ย นะ นี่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  เห็นไหม เดี๋ยวดูโฟกัสก่อน นี่ นี่นี่นี่ อยู่นี่ อ่ะ กินเลย กินเลย กินให้อิ่ม อันนี้น้องกาหลงนะคะทุกคน ที่มาดามลงคลิปไว้ชุดก่อนนะ เพิ่นป่วยค่ะชุดก่อน อันนี้เพิ่นไข้แน่แล้ว ไข้แน่ กินเลย กินเลย บักอันเด้ ซิสเตอร์อัน อันนี้ก็จะไปเลี้ยงอีกที่หนึ่งนะคะนี่ เนาะ กินให้อิ่มลูก กินให้อิ่มไปเลย แซ่บบ่ ฮะ นี่อยากลงไปหาเขาบอก อย่ากัดกันเด้อ ว่านย่านเขาบัดนี้ ย่านเขาแม่ อย่าทะเลาะกันเด้อ อย่าไปไกลนะคะ ย่าน ย่าน แอบ แอบสิขึ้นรถแล้ว ย่านเขา กินให้อิ่ม กินให้อิ่ม เจ้ากาหลง โอ้ย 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 เจอ ปั้นถูกกี่ มันยาน อันฮอกหล่ะ ตาย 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 ขี้เฝ้า มา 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 หยุด หยุด ฮะ มันเป็นหยังบอก แม่ มา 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 ใจร้ายขึ้นมานี่ มา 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 เดี๋ยวโดนกัดลูก เดี๋ยว เดี๋ยว มา มา มากินไหม ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง มา มา ยศ ยศ เดี๋ยวแบ่งให้คนละทางคนละที่อ่ะ คนละที่เลยมา มาแล้ว มาแล้ว มา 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 พวน ลงบ่ได้ดอก เดี๋ยวเขากัดแกนะเธอ เออ ถืกกัดเด้ พู้น บ่าวอันอยู่ทางพู้น โอ้ย ฟ้าวกินหลายจนนั่นบ่เคี้ยวพู้นนะ เดี๋ยวให้น้องอันก่อน อันมาเลย โอ้ย ตายก็เฮ็ดบาปบ่เฮ้ย พี่น้องเอ้ย มาดามเฮ็ดบาปบ่เฮ้ย พุ่น พุ่นสำลัก ไปกินน้ำก่อน สำลักจ้ะพี่น้อง มาแม่ มาแม่ โอ้ย สำลัก เพิ่นอิ่มหลาย สำลัก อิ่มแล้วบะ <laughs> อิ่มแฮงพี่น้อง มันแค้นน่ะนะ น่ะ อิ่มหลายแค้น พุ่นน่ะ โอ้ย บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเพิ่นก็กลับมาใหม่ อิ่มหลายจนแค้น แค้นคอหั้นแหล้ว ไปหาน้ำกินไป พวก ยศ ยศ ผู้ใดเฮ็ดเจ้า เนี่ย มาแอบอยู่ตรงนี้บัดนี้ อิ่มแล้วบ่ เนี่ย มา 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 มากินเร็ว ไปเร็ว เร็ว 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 ไป ไปกินต่อ ไปเร็ว ไป ไป กลับไปกินต่อ มาได้นะ จ้า จ้า มาเร็ว มาเร็ว ไป ไปกินต่อนะ เออ ไปกินต่อ ไป ไปเร็ว เร็ว เร็ว กินต่อให้อิ่มนะ น้ำก็มีอยู่ทางพุ่นไปนะ ไปแม่ ไปกินต่อเร็ว บ่มีไผว่าให้ดอก กินเลย เออ กินต่อลูก แค้นคอเพิ่น เกือบเสียชีวิตเพิ่นว่า เพิ่นแค้นน่ะนะ เพิ่น เพราะว่าอาหารเม็ดเขายังไม่เคยกินนะคะ ถ้าอาหารเม็ดเขาไม่เคยกินมันก็สิแค้นคอเพิ่นเนาะ เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งตัวนะคะน้องอั๋น เดี๋ยวให้น้องอั๋นก่อน กินอยู่นี่แหละ กินไผกินมันอ่ะ มาอั๋นเร็ว มาลูกมา อันนี้ตัวใหญ่สักหน่อยนะ ใส่นี่เลยนะอ่ะ มานี่นี่ ได้อยู่ มาลูกอ่ะ กิน กินเลย กินเลย โอ้ย แน่ อีกแล้ว โอ้ย เศร้าซะนะ แซ่บหลายแค้น พอก่อนใส่ พอก่อนใส่ เอาไป ไปนอน เดี๋ยวจะกินไม่ดอก ไปแล้ว ไปนอนแล้ว เพิ่มเติมให้นะคะ เพิ่มเติม อ่ะ กินให้เบิดเด้อนะเด้อ เพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติม กินเลยค่ะ กินเลย กินให้อิ่มเด้อ มื้อนี้เด้อ มาดามก็ฮอดเวลาก็โพเพแล้วก็สิกลับแล้วค่ะเด้อ บัดนี้เด้อ กลับอีกทางหนึ่งค่ะ ไปเลี้ยงหมาอีกชุดหนึ่งก่อน จั่งเมือ เอ้ย หยุด ไม่เอาลูก ไม่เอา โย เฮ้ย กินแล้วสิเห่าเขายังนี่ ให้กินแล้วยังสิเห่าเขาอยู่ นี่ไว้แบ่งให้คนนะคะ อันนี้มีกระเทียม แล้วก็อันนี้มีกระเทียมนะคะ มีกระเทียมแบ่งให้ยายเพิ่น แบ่งให้สาวโสด ผู้บ่าวโสดเอาไว้เนาะ ไว้ให้กับข้าว นี่ กระเทียมนี่แพง โล 80 บาทเลย แบ่งกันค่ะ วางไว้นี่เด้อ นี่กระเทียม ขนม นี่แหละกระเทียมกับขนมเนี่ย เอา นี่ค่ะ วางไว้ วางไว้นั่นแหละ เดี๋ยวเพิ่นก็มาเอา ยายเพิ่นบ่อยู่ โอ้ เขาเฮ็ดหยังเนาะ บ่หยังเนาะบาดนี้ โอ้ ไปเลี้ยงหมาบ้านนี้ก่อน ก็สิเมือเด้อค่ะ ฮัลโหล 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 อยู่ไสเนาะ ไสเบิดหมาน้อยนี่ ไปไสเอ้ย ไปไส มาแล้ว มาแล้ว ฮะ อีกตัวหนึ่งไปไสอ่ะ พวน เสียใจ มีตัวเดียวค่ะวันนี้ คิดฮอดหลาย โอ้ย ไปไสหนอ ฮะ โอ้ย โอ้ เอา เอา ไปไสล่ะ มาปอมปอมวะ ปอมปอมไปไสบ่แม่น อย่าบอกนะ เดี๋ยว ปอมปอมอยู่ไส ปอมปอมนี่ อ้า ปอมปอมมาแล้ว มา มา เอากับข้าวไปกินนะ เอากับข้าวไปรับประทาน รู้ไหม กินอาหารแลงหรือยัง ยัง หยุด หยุด อันนี้ของคนนะคะนี่ อันนี้มีกระเทียมนะคะ ของคน ส่วนนี้ของหมานะคะ เดี๋ยวมา อ้าว อันนี้ให้หมาตัวดิ รถ เอาไปบักจูตัวมามีไปเลย หน้ากระเทียม ไปประยุทธ์ เดี๋ยวดับรถก่อนสัน เดี๋ยวดับรถก่อน ดีค่ะ เอาเทียมไหม นี่กระเทียมนี่ อ้าว เปิ้น เปิ้น กับข้าวอยู่พุ้น มาอยู่มันนี่ โอ้ อันกับข้าวอยู่พุ้น คนละคน ว่า ไปกิน กิน ปอมปอมกินแล้ว เออ ปูนกับข้าวน่ะ บ่แม่นอยู่นี่ เอากินแล้วกิน กิน กินแล้วก็มีแฮง เอากิน กิน ไม่ต้องลงนะ ไม่ต้องลงตัวนั้นน่ะ มากับประยุทธ์ เอากิน กิน กิน
โอ้ย
กินหมดนั่นแหละเนาะ ปอมปอมเนาะ บักแองอันสลัดนะ บักแองแดน ไปแจ้งตู้กัน แจ้งบักกะละมังก็บ่ใส่ กิน กิน กินแล้วก็แซ่บ ห้ามกัดกันนะคะ เนี่ย ปอมๆ นั่น นี่ เจสันรอก่อนนะคะ ก่อน <laughs> เพิ่นอยากไปหาเขา ไป บ้านนี้รักสัตว์พะนะ ปะตะจะนาเจียเนอะปะเด้อ มากินให้แซ่บๆ พอปุบปับปุบปับปุบปับนะ มากิน ห้ามทะเลาะกันเด้อ ปอม คือบ่เบิด เยี่ยมเลยบ่ บ่เบิดหมอนี่ แน่ กินจนสิฮากอีกแล้วมันแค้น โอเคนะ ตอนนี้ก็ตะบันโพเพนะคะ เดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วบัดนี้ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ